สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลา5นาทีนะคะมาฝึกโยคะแบบหนึ่งพร้อมไหมคะเป็นโยคะพื้นฐานสามารถฝึกตามได้ทุกคนเลยจิบเริ่มกดจับเวลาแล้วเราไม่พูดปล่ําทำเพลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอามือจับสะโพกค่ะแเราขยับเท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพกดูให้เท้าชี้ตรงนะคะให้เท้าขนานกันไม่แบะออกเนะาะพอเท้าชี้ตรงเรียบร้อยแล้วเราหายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกแล้วดันก้นไปข้างหลังค่ะเอ็นตัวไปข้างหน้าให้หน้าอ,อกลงมาต่ําเท่ากับช่วงของสะโพกเนาะให้สูงเท่าสะโพกเลยจากนั้นกางแขนออกไปทางด้านข้างค่ะมองลงไปข้างล่างที่พื้นท่านี้ก็ได้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่ในขณะที่ยืดขายืดหลังแบบน้อยอีกสองลมหายใจนะ ให้น้ำหนักถ่ายมาข้างหน้าที่ปลายนิ้วเท้านะคะสุดท้ายอ่าทีนี้เราเ,าเอามือข้างขวาค่ะมาจับที่นักแข้งด้านนอกเห็นไหมฝั่งซ้ายมือซ้ายจับสะโพกค่ะแล้วค่อยๆบิดหนะ้าอกขึ้นหันมองข้างบนที่เพดานเลยท่าน,นี้ช่วยยืดช่วงบริเวณเอวแล้วก็ไหลค่ะจะได้หายเมื่อยนะ อีกสามลมหายใจมองข้างบนเลยสองสุดท้ายดีค่ะในกลางแขนกลับไปสีขาหายใจเข้ากลับมาตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งนะมือซ้ายจับ ที่น่องฝั่งขวามือขวาจับสะโพกค่ะหมุนหัวไหล่ไปใช้แรงจากแขนด้วยนะคะมือที่จับอยู่เนี่ยจะช่วยบิดหน้าอกด้วยเนาะมองข้างบนที่แพ์ด้านค่ะอีก3สามลมหายใจสองสุดท้าย ดีค่ะยกตัวกลับมาตรงกลางกางแข็งขนานพื้นหายใจเข้าหายใจออกมือจับสะโพกยกตัวขึ้นมาสุดทางเลยหายใจออกหันไปหน้าเสือค่ะพอหันไปหน้าเสือแล้วทีนี้เราจะเอามือให้ปลายนิ้วมือชี้ลงนิ้วก้อยแตะกันค่ะนิบข้อศอกเข้ามาหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกเราจะงอเขา่าดูนะไม่ให้เข่ากลางนะคะเข่าชี้ตรงไปข้างหน้าค่ะพอเข่าชี้ตรงไปข้างหน้าแล้วดันก้นไปข้างหน้าเปิดหน้าอกแอนหลังมองข้างหน้าไว้มองข้างหน้ามองข้างหน้าไว้อีกสามลมหายใจค่ะยืดหลังแบบน้อยๆสองมองข้างหน้าไว้นะสุดท้าย ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะค่ะตรงแขนนะคะตรงหลังตรงหายใจเข้ามือจับสะโพกค่ะแล้วย่อนก้นลงมาดึงก้นลงมานะแล้วลองยกหนะ้าอกขึ้นมาค่ะนัะ่นแหละถ่ายน้ำหนักมาที่ส้นเทา้ายืดแขนมาข้างหน้าขนานพื้นซิห้างไว้ตรงนี้สามสอง ส่กล้ามนะคะนิดนึงหนึ่งค,ค่อยๆหย่อนก้นลงมาช้าๆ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 ,าๆไหวไหมถ้าไม่ไหวเอามือวางได้นะคะค่อยๆหย่อนก้นลงมาอ่ะเสร็จแล้วแบะปลายนิ้วเท้าออกค่ะมือพนมเข้าหากันตรงกลางใช้ข้อศอกดันเข่า,ขาไปมือมารวมกันตรงกลางแล้วเอานิ้วโป้งมาแตะที่หนะ้าอกยกหนะ้าอกขึ้นมาหาัานิ้วโปง้งมองข้างบนค้างไว้ตรงนี้ อีกสองลมหายใจค่ะสุดท้ายาทีนี้ท่าเดิมเลยนะคะเดินม,มือไปข้างหน้าให้ไกลก้มตัวลงมาท่าสุดท้ายแล้วค่ะดึงหน้าผากตามปลายนิ้วมือที่กำลังไต่ไปข้างหน้าแขนช่วยยืดหลังดึงก้นไปข้างหลังน้อยน้อยค้างไว้อีกสองลมหายใจ ใช่จากนะั้นค่อยๆย,ยกหนะ้าอ,อกขึ้นมาหายใจเข้าแขนตรงหายใจออกเดินมือมาค่ะแล้วก็วางก้นลงมาฝ่าเท้าประกบกันเข่ากลางออกเลยอีกสิบวินาทีก้มตัวลงไปค่ะเดินมือไปข้างหน้าก็ได้นะยืดสะโพกยืดข้อเท้ายืดหลังค่ะโอเคหมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า5นาทียังไม่จุจ่ยอยากจะไปฝึกต่อไปเลือกคลิปอื่นฝึกได้เลยนะคะดูใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะเข้ามาฝึกด้วยกันในแกงจัก,กรจันก็ได้นะคะแล้วก็มีอะไรสงสัยไม่แน่ใจว่าท่านไหนทำยังไงก็มเมสเซจถามเจบได้เนาะแล้วเดี๋ยวเจบมาหลังเจบชวนมาฝึกแป๊บหนึ่งใหม่นะคะในคลิปเนียวะสั้นๆแบบนี้ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเราดูสิพูด เร็วมากเลยรู้สึกรีบมากเลยค่ะมี5นาทีโอเคเดี๋ยวจะดไต้กันนะคะเดี๋ยววันหลังเจอกันหใหม่หคะ่ะบ๊ายบายค่ะ